เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นนี้ เป็นเรื่องราวของคนกลุ่มหนึ่ง ที่กำลังไปพักร้อน โปรดรับชม
พักร้อนปีนี้ไม่มีสาวๆเลยเว้ย ดิน
เป็นเพราะเองคนเดียวอะทำเสียแผนหมดเลยเนี่ย วางแผนมาเป็นปี ไอ้เชลเอ้ย
แม่เชอรี่ร่างโย่ง หล่อนช่างอ่อนหวานทุกอย่าง อดเลยกู
ไปหาดาบหน้าแล้วกัน
แล้วเจฟล่ะ ต้องมารับมันที่ไหน
มันไปรอก่อนแล้ว ป่านนี้คงถึงแล้วมั้ง
เออโทรศัพท์มาแล้ว สงสัยมันโทรมาแล้วเนี่ย
โทรแล้วนี่
เฮ้ย เครื่องหน้าระวัง
เฮ้ย เฮ้ยชนอะไรวะ
มันกุญแจนี่วะ
เฮ้ยมันจะเป็นอะไรวะ มันจะรอดเปล่าวะเนี่ยเฮ้ย โอ้ยแก
ดูช่างมันเถอะไปเถอะ ปล่อยไว้นี่แหละ ปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละ พวกคนแก่จรจัด ไม่ต้องสนใจมันหรอกไปเถอะ เดี๋ยวมันมีคนมาเก็บมันเองอะ ไปรีบไปเถอะ
เสียเวลากูชิบหาย
เอาไว้เนี่ย
รีบไปเว้ย เจฟมันรออยู่ ไป
ไปไปไปเถอะไป
โอ้โห เฮ้ย โอ้แม่งโคตรใหญ่เลย โอ้สุดยอดเลยว่ะอย่างนั้นเลยโอ้สุดยอด ว้าว เอาจะขนาดนั้นวะโอ้
นี่ลุยกันเลยดีกว่า ไป
ไม่ไหวแล้วเว้ย
A Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the fun 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got cold that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This
เฮ้ยโอ้โหตกใจหมด โอ้โหเล่นอะไรวะ
เฮ้ยพวกนั้นไปไหนวะ
เห็นไปเล่นน้ำกันนะ
ก็ข้างหน้ามีหน้ากากขายข้าเลยซื้อมา ไปเล่นน้ำดีกว่าไป
ไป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  ไป
เฮ้ยพวกนั้นไปเล่นกันตรงไหนวะ
เออ ลองไปเดินดูทางนั้นไหม
เฮ้ยวันนี้ข้าไม่ไหววะข้าอัดมาเยอะวะข้าขอไปนอนพักก่อน
แล้วไงวะ
เอ็งเดินไปหาไปเล่นกับพวกมันเถอะข้าเดี๋ยวข้าตามไปข้าขอนอนพักก่อน
เดี๋ยวข้าเดินดูมันก่อน
โอเค
เล่นกันตรงไหนวะ ไปอยู่ไหนกันหมดวะ เยอะซะด้วยดิไปหาที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยได้ปลาหรือเปล่าวะ
ได้พี่เดี๋ยวก็ได้
เฮ้ยไปเล่นน้ำดีกว่า
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมอยู่ตกปลานี่แหละได้มีอะไรกินตอนเย็นพี่
เอางั้นเหรอ
ครับผม
แต่แกคนนั้นมันจะเป็นไรเปล่าวะ
ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกคนจรจัดกะเลกะลาดเดี๋ยวมีคนมาช่วยมันเองอะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอพี่
ไอตอนเข้ามาขับรถชนคนแก่ไม่รู้ตายหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่ใช่เหมือนหนังเรื่องซัมเมอร์สยองต้องหวีดนะพี่ที่มันตามมาฆ่าเราอะ
เฮ้ยเอ็งดูหนังมากไป เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปก่อนดีกว่ารู้สึกปั่นป่วนด้วย
ได้พี่ได้ครับ
เดี๋ยวไปแอบดูสาวแถวนู้นหน่อย
ดูเพื่อด้วยพี่
โอเคโอเค
ฮัลโหล นะ
เฮ้ย ไปไหนกันหมดวะ ไหนวะ อ๋ออยู่นั่นข้างหน้านั่นเอง
เลย
ไอ้ทำไมไหนกลัวไม่เอา
ไปไปไปคนเห็นไป เฮ้ยเชลมันร้ายวะ ล่อแม่ไม้ลูกติดเลยเว้ย แต่ไม่ธรรมดาเนี่ยฮะ
ธรรมดา ยอดจริงไอ้นี่มันเสน่ห์แรง มาปุ๊บได้ปั๊บ คืนนี้เราอดอีกแล้วแน่เลย
พี่แล้วพี่รันครับไปไหนอะ
เออว่ะเต้นจนเพลินเฮ้ยมันหายไม่ ตั้งแต่เย็นแล้วมั้งเนี่ย
สงสัยไปแอบดูสาวเหมือนเดิมอ่ะ เดี๋ยวหายเมาก็กลับมาเองละ
เฮ้ยข้าปวดเยี่ยวว่ะเฮ้ยเดี๋ยวพวกเองเต็มที่ก่อนนะเดี๋ยวข้ามา เฮ้ยใครวะ เฮ้ย ไอ้รันนี่วะ เฮ้ยไอ้รันเอ็งไปไหนมาวะข้าตามหาเอ็งไปทั่ว ข้านึกว่าเอ็งไปดูสาวตกน้ำตายไปแล้วเอ็งไปทำอะไรมาวะ ไปไปไปกินเหล้ากันต่อเว้ย เฮ้ย ไอ้รันเอ็งแทงข้าทำไมวะ ไอ้รันยารันยายายา
เฮ้ยเสียงใครวะ เสียงไอ้ดิ๊กนี่ว่า ตัวเองรอที่นี่นะเดี๋ยวไปดูมันก่อน เฮ้ยลิกลิก ลิก มึง
เฮ้ยพวกนั้นไปไหนกันหมดวะ ไม่รู้เหมือนกันพี่
พี่ผมไม่ไหวแล้วนะผมขอตัวไปนอนก่อน
ไปนอนเถอะงั้นน่ะเดี๋ยวพี่อีกสักแก้วนึงเดี๋ยวตามไป
โอเคพี่ เฮ้ยพี่ พี่ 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 ช่วยด้วยช่วยด้วย คุณไปไหนกันหมดวะ กูไม่อยู่แล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
ถ้าเราขับรถไปชนใคร โปรดลงไปช่วยเขา มิฉะนั้นอาจเป็นเช่นคนเหล่านี้